สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ มาถอนหญ้านะคะ ก็มาเจอผักกระสังนะคะ ผักกระสังในกระถางนะคะนี่ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ผักกระสังมีประโยชน์เยอะนะคะ กินสดๆกับน้ำพริกปลาร้าได้นะคะ แก้ โรคแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดได้นะคะ เอาใบโขลก เอามาแปะแก้ปวดหัวได้ด้วยนะคะ แก้ได้หลายโรคนะคะ รวมทั้งแก้โรคมะเร็งด้วยนะคะสำหรับผักกระสังนี้นะคะ ก็มีคุณประโยชน์เยอะ มีคนถามหากันเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เคย ชำใส่ถุงใส่ถุงนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเม็ดนะคะนี่ค่ะ เม็ดดำๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ไม่เห็นเนาะ นี่ ที่ยอดเขานะคะ ก็จะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราลูดลูดเคาะเคาะ เขาจะเป็นไม้ที่มีดอกตั้งแต่เล็กเลยนะคะ ใบ ใบเขาก็จะกรอบ ลำต้นอวบน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรียกว่าต้นแก่แล้วนะคะ ถ้าเก็บกินก็ต้องอ่อนกว่านี้ แต่อันนี้ก็ นำใบล้างน้ำให้สะอาดมาโขลกนะคะ ก็ จะแก้พิษไข้ได้ เอาไปโปะที่เป็นฝีได้นะคะ อันนี้ก็เป็นของโบราณนะคะ เป็นสมุนไพรโบราณอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า สมัยก่อนอยู่ไกลปืนเที่ยงนะคะ โรงพยาบาลยังไม่มี เราก็สามารถที่จะใช้สมุนไพรใกล้ตัวนี้ มารักษาอาการดังกล่าวได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักปรังนะคะ นี่ เถายาว บาลังพยอมก็พยายามนะคะ ปล่อยให้เขายาวเต็มที่ เพื่อจะให้เขามีลูกเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งผักเป็นทั้งสมุนไพรนะคะ ที่ สามารถที่จะ แก้ได้หลายโรคเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ไปค้นข้อมูลดูได้นะคะ จากแพทย์แผนไทย หรือว่าจาก โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้เก็บเยอะเลยนะคะสำหรับ เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็รอเวลานี้มานานเลยนะคะ ว่าจะหยอด เก็บเขาหยอดให้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ก็จะเพาะไว้ก่อน นี่ วันนี้แก่เยอะเลยนะคะ ก็จะเก็บแบบนี้ เคยปลูกเป็นผักปลังมีดอก เขาเก็บกินดอกนะคะ ดอกเล็กๆ ก็ ปลูกแล้วก็คอยจะตายนะคะ ไม่ค่อยรอด แต่อันนี้โอ้โหโชคดีมาก อ้าวเถานี่เหี่ยวซะแล้ว อันนี้ก็จะได้เม็ดอีกเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ เม็ดของเขานี่คือเม็ดของผักปลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเพาะกันนะคะ อันนี้เถาขาดซะแล้ว เถาแห้งนะคะ เพราะไม้ประเภทนี้เป็นไม้อวบน้ำ ก็สามารถเรียกว่า เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผัก ผัด น้ำมันหอยอร่อย หรือว่าจะ เป็น แกงส้มก็ได้นะคะ หรือว่าลวกจิ้มนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมนี่จะชอบผัดน้ำมันหอยกับลวกจิ้มน้ำพริกปลาทูนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขากินอร่อย มีอาการมีการแก้ท้องผูกนะคะ จะ เรียกว่าได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันนะคะ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของบ้านไร่วังพยอมให้มานะคะ นี่ค่ะ พอดีเลย เอฟ ซี เดิน เดินทางผ่านมาก็เลยนำมาฝากนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น ผักปลังใหญ่นะคะ ยอดใหญ่อวบมากนะคะ ตอนมา อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ปล่อยให้ยาวเลยนะคะ เพื่อจะได้เมล็ดพันธุ์ อันนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ